พบกับข่าวค่ำทีวีไทยกับผมชัยรัตน์สัญญานะครับและนี่คือข่าวของเราในค่ำคืนนี้ครับ เป็นวันที่สี่แล้วนะครับนับตั้งแต่มีการสู้รบกันระหว่างกลุ่มกองกำลังชาติพันธุ์ติดอาวุธกับกองกำลังของทหารพม่าในเขตของพม่าที่อยู่ติดกับตามแนวชายแดนของไทยนะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์ในหลายๆจุดจะคลี่คลายไปแล้วอย่างที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับแต่ว่าบริเวณด่านเจดีย์สามองค์ที่จังหวัดกาญจนบุรีนั้นก็ยังคงมีรายงานการปะทะกันอยู่ในวันนี้นะครับซึ่งตลอดทั้งสี่วันที่ผ่านมามีความพยายามนะครับที่จะให้ทั้งสองฝ่ายนั้นเจรจาหยุดยิงแต่ว่ามาถึงวันนี้ครับการเจรจาหยุดยิงระหว่างกลุ่มกะเหรี่ยงพุทธ ดี เค บี เอ กับกองกำลังทหารพม่าก็ล้มเหลวครับ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้ที่หนีภัยการสู้รบเป็นจำนวนมากนะครับแม้ว่าผู้ที่หนีภัยการสู้รบของกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ใกล้ด่านเจดีย์สามองค์จังหวัดกาญจนบุรีส่วนใหญ่นั้นจะกลับเข้าไปในฝั่งพม่าแล้วนะครับแต่ว่ายังมีเด็กๆอีกกลุ่มหนึ่งครับที่จำเป็นจะต้องอยู่ในฝั่งไทยเนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะติดต่อกับพ่อแม่ได้นะครับนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ปะทะกันขึ้นติดตามจากรายงานของคุณขวัญเรือนเอหมดครับ
ห้องเรียนโรงเรียนซองกะเรีย ตำบลหนองรู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ถูกแปรสภาพเป็นที่นอนของเด็กกลุ่มนี้ หลังเกิดเหตุสู้รบของกลุ่มชาติพันธุ์ใกล้ด่านเจดีย์สามองค์เมื่อวันจันทร์ ทำให้เด็กขาดการติดต่อกับพ่อแม่ที่หนีภัยสงครามในฝั่งพม่า ขณะที่บางคนถูกฝากไว้กับครู เพราะไม่วางใจในสถานการณ์ รวมถึงเด็กชายชาวมอญอย่างสุรพร ที่ปกติจะไปกลับระหว่างบ้านฝั่งพม่าและโรงเรียนฝั่งไทย นี่จึงเป็นวันที่สี่ที่สุรพรและเพื่อนไม่ได้เห็นหน้าพ่อแม่
อยากกลับบ้านมาก
เป็นห่วงใครคะ
ๆน้องพ่อแม่
น้องด้วยเนาะ
ครับ
แล้วเราได้โทรพยายามติดต่อพ่อแม่ไหม
โทรครับ
แล้วเป็นยังไงคะได้คุยไหมคะ
ก็ห่วงพ่อแม่ค่ะ
ห่วงยังไงคะเรารู้สึก
ห่วง
เป็นห่วงยังไงคิดถึงไหม
คิดถึงครับ
แล้วพ่อแม่บอกว่าไง
พ่อแม่บอกว่าให้อยู่ที่นี่ก่อนครับก่อนที่เรื่องจะดีขึ้นครับแล้วค่อยกลับไปครับ
ขณะที่โรงเรียนบ้านพระเจดีย์ซึ่งอยู่ใกล้ด่านเจดีย์สามองค์ประมาณหนึ่งกิโลเมตรและมีนักเรียนเป็นชาวมอญและพม่ากว่าร้อยละเก้าสิบต้องสั่งปิดเรียนชั่วคราวพร้อมนำเด็กที่พ่อแม่ไม่มารับตัวไปดูแลที่โรงเรียนซองกะเรียซึ่งอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยเช่นกัน
ยังมีเด็กๆอีกกว่า หกสิบ คนค่ะที่ต้องอาศัยโรงเรียนซองกะเลียเป็นบ้านหลังที่สองซึ่งแม้ในเวลานี้พวกเขาจะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือในเรื่องของสภาพจิตใจค่ะ
เด็กที่ยังอยู่ในความดูแลมีตั้งแต่อายุสี่ขวบถึงสิบสองขวบโดยมีทั้งครูและเจ้าหน้าที่องค์กรการกุศลดูแลเรื่องความเป็นอยู่และให้เด็กเรียนร่วมกับนักเรียนโรงเรียนซองกะเรียพร้อมหากิจกรรมให้ทำเพื่อเยียวยาจิตใจและบรรเทาความคิดถึงบ้าน
เด็กที่ที่ดูแลอยู่เนี่ยนะครับ ก็บางคนเนี่ยไม่สามารถติดต่อกับพ่อแม่ได้นะครับ ก็จะมีปัญหากระทบทางด้านจิตใจของเขาเนื่องจากเขาไม่ได้เห็นหน้าพ่อแม่อย่างเงี้ย แต่บางคนก็พ่อแม่ได้โทรมาฝากคุณครูไว้นะครับ เด็กที่มีปัญหากระทบจิตใจครูก็ฝากคุณครูให้ดูแลนะครับ ช่วยปรับสภาพจิตใจให้เขา ก็คาดว่าอีกสักสองสามวันนะครับ ถ้าเหตุการณ์ปกติเนี่ย หรือเหตุการณ์ไม่ตึงเครียดเนี่ย ก็จะเด็กพวกนี้ก็จะจะได้พบกับพ่อแม่ครับ
คือตอนนี้เนี่ยสถานการณ์มันยังไม่สงบดีแล้วก็ รอบๆนอกเนี่ยมันก็ยังมีการปะทะกันประปรายแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะสงบจริงหรือเปล่าก็น่าเป็นห่วงที่ เด็กๆอีกหลายคนที่อยู่ที่นี่ที่เรียนอยู่ ก็ยังไม่ปลอดภัยดีสุดนะ
ความไม่มั่นใจในสถานการณ์สู้รบหลังเมื่อคืนจนถึงเช้ามีเสียงระเบิดดังขึ้นกว่า หกสิบห้า ครั้งทำให้โรงเรียนบ้านพระเจดีย์ยังคงปิดเรียนต่อไปเพื่อรอประเมินสถานการณ์ขณะที่บริเวณด่านเจดีย์สามองค์หลังผู้หนีภัยสงครามส่วนใหญ่กลับเข้าฝั่งพม่าเจ้าหน้าที่ยังคงตรึงกำลังเข้มงวด ขวัญเรือนเอ็มโอทีวีไทยรายงาน